คลิปนี้เนี่ยก็อยากจะมาแชร์ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ผมเนี่ยได้ลองใช้ในภาคนี้แล้วชอบมากๆเลย รู้สึกว่านักเตะพวกนี้เนี่ยมันเก่งจริงๆนะครับ บางคนเนี่ยมันอาจจะเก่งแค่ในช่วงเวลานั้นๆ แต่มันก็เก่งมากๆเลยนะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเก่งยาวๆมาจนถึงช่วงท้ายภาคอย่างนี้เลยนะครับ ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมเนี่ยชอบที่สุดในภาคนี้เนี่ยจะมีใครบ้างเนี่ยลองไปชมกันเลยนะครับ ผมว่าช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนที่เริ่มต้นภาคนี้มาตั้งแต่ช่วงแรกพร้อมๆกันเนี่ยก็น่าจะอยู่ในจุดเดียวกันแล้วนะครับที่รู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วก็จบฤดูกาลของตัวเองในภาคนี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยก็อยากจะบอกว่าพวกเราเนี่ยเก่งมากๆเลยนะผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากๆนะครับในภาคนี้นะทั้งเตะมุมบั๊กลูก cutback หรือจะเป็นเรื่องของความหน่วงหรือการ delay ของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนานาเนี่ยพวกเราเก่งมากๆเลยนะที่ผ่านกันมาได้จนถึงตอนนี้นะครับแล้วการที่เราเนี่ยจะผ่านเรื่องพวกนั้นมาได้เนี่ยนะเราเนี่ยก็จะต้องมีนักเตะที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระพวกนี้ลงไปได้นะครับคลิปนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมพูดในตอนหัวคลิปเลยนะก็คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ผมเนี่ยใช้แล้วชอบมากๆในภาคนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่การมารีวิวหรือว่าแนะนำแบบที่เคยทำคลิปแนะนำเพื่อนๆมาก่อนหน้านี้นะครับเคสนี้เนี่ยผมว่ามันออกไปทางรื้อฟื้นความหลังหน่อยๆนะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันที่ผู้เล่นคนแรกกันก่อนเลยนะครับผู้รักษาประตูเลยนะผมเลือกเป็นดาวิด เดเกอา Player of the Month ครับผมคือสำหรับ เด เก อา ใบนี้เนี่ยข้อดีอย่างแรกเลยนะคือมันตัวสูงอยู่พอตัวนะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งดีปิดมุมเก่งนะแต่ว่าเอาจริงๆผู้รักษาประตูเนี่ยมันใครก็ได้แหละครับขอให้ เอ ไอ มันไม่เพี้ยนก็พอแต่ว่าสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยที่ผมเนี่ยเลือก เด เก อา เป็นตัวที่แบบผมประทับใจมากๆในภาคนี้นะคือ เด เก อา ใบนี้เนี่ยมันเป็นผู้รักษาประตูคนเดียวในตอนนั้นเลยนะครับที่ได้รับรางวัล Player of the Month นะแค่นั้นเลยครับผมแล้วมันเป็นนักเตะแมนยูด้วยนะก็เลยประทับใจนะครับว่าในภาคนี้เนี่ยมีผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้รับรางวัล Player of the Month ด้วยนะครับก่อนที่ในช่วงท้ายๆเนี่ยก็จะมีการผู้รักษาประตูที่เป็น Player of the Month ออกมาอีกใบเหมือนกันนะครับอย่างตีโบคูตัวนะแต่ในมุมของแฟนผีแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเป็น เด เก อา ครับผมแล้วก็ตำแหน่งถัดมานะครับแบ็คขวาก่อนแล้วกันนะต้องคนนี้เลยนะครับโจนาธานคลาวส์ Headliner นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจแล้วนะว่าชื่อของเขาเนี่ยมันอ่านว่าคลาวส์หรือว่าครสนะครับแต่ว่าไอ้นี่นี่แหละครับผมเนี่ยใช้มันเล่นได้นานมากๆเลยนะจนหมดยุคของเขาเนี่ยผมก็เอาไปย่อยทำ เอส บี ซี ได้อีกนะเรียกได้ว่าใช้คุ้มจนหยดสุดท้ายเลยนะครับแต่ผมว่านะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้โจนาธานคลาวส์ใบนี้เนี่ยนะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะคือในช่วงที่ อี เอ กำลังปล่อยการ Headliners ออกมาให้เราเนี่ยได้หานักเตะใหม่ๆมาใช้กันเนี่ยนะครับโจนาธานคลาวส์ใบนี้เนี่ยออกมาในรูปแบบ เอส บี ซี ที่มันคุ้มค่ามากๆเลยนะส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็คือด้วยความที่ว่ามันเป็นการ Headliners นะครับคือมันอัปเกรดค่าพลังได้อะและไอ้โจนาธานคลาวส์ใบนี้เนี่ยมันมีชื่อติด Team of the Week ไปสองรอบได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเท่ากับว่ามันได้รับการอัปเกรด stat เดิมให้มันเก่งขึ้นไปอีกอะจังหวะเกมรับมันก็ดีมากๆเข้าบอลก็ดีนะครับวิ่งก็เร็ววิ่งไม่มีหมดด้วยหรือว่าจะเป็นจังหวะกระโดดแย่งโหม่งอะไรพวกนี้ผมว่ามันทำได้ดีเลยนะคือส่วนตัวเนี่ยในตำแหน่งแบ็คขวาในภาคนี้เนี่ยนะครับผมประทับใจโจนาธานคลาวส์ใบนี้ที่สุดแล้วจริงๆครับ แล้วก็ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยนะ ผมเลือกเป็นนูโน่เมนเดสตัวที่มันเป็น FUT Birthday นะครับ คือนูโน่เมนเดสใบนี้เนี่ยมันเป็นแบ็กที่มี skill move ห้าดาวตัวแรกๆเลยนะครับที่ผมได้ลองใช้ในภาคนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมติดใจเลยนะแบ็กห้าดาวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันพลิ้วดีนะครับในจังหวะขึ้นเกมรุกหรือจังหวะเอาตัวรอดในพื้นที่สุดท้ายอะไรพวกนี้เนี่ยคือผมว่ามันดูพลิ้วมากกว่าพวกแบบฟูลแบ็ก skill move สามดาวสองดาวอะไรพวกนี้นะครับมันดูเอาตัวรอดได้ดีกว่านะ และจังหวะวิ่งจังหวะเล่นเกมรับอะไรพวกนี้มันก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับวิ่งไม่มีหมดเลยนะ คือถ้าเรียกเป็นภาษาฟุตบอลเนี่ยก็คือได้ทั้งบู๊ทั้งบุ๋นเลยนะครับคือครบเครื่องไปหมดเลย ถึงในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการ์ดใหม่ของเขาอะนะครับที่มันเป็น Team of the Season ออกมาให้ใช้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงความประทับใจแล้วเนี่ยนูโน่เมนเดส FUT Birthday ใบนี้น่าประทับใจกว่าเยอะเลยครับยิ่งในตอนช่วงแรกๆที่ออกมาใหม่ๆนะผมว่ามันเป็นแบ็กซ้ายตัวท็อปๆของเกมเลยนะครับผมว่ามันว้าวจริงๆตอนที่การ์ดใบนี้ออกมาใหม่ๆเนี่ยมันน่าประทับใจครับทำออกมาได้ดีเลยนะเสร็จแล้วเรามาดูกันที่คู่เซนเตอร์แบ็กกันบ้างนะครับตัวแรกเลยเนี่ยผมเลือกเป็นเปาโลมาลดินีตัวที่มันเป็น Prime Icon Moment นะครับคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าภาคนี้เนี่ยเป็นภาคแรกนะครับที่ผมเนี่ยได้ลองใช้มาลดินีตัวท็อปแบบนี้นะแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าประทับใจมากครับผม เอ ไอ เกมรับเนี่ยดีมากๆนะครับครบเครื่องทำได้ทุกอย่างครับผมเราเนี่ยกดแค่จ็อกกี้คุมให้มาลดินี่เนี่ยอยู่ในโซนเกมรับให้ได้ก็พอนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้น้ำเมาปกป้องพวกเราเอาละกันนะครับถึงปัจจุบันเนี่ยน้ำเมาใบนี้มันอาจจะดูเหมือนช้าไปแล้วนะครับถ้าจะต้องมาเจอกับกองหน้าวิ่ง เก้าสิบเก้า ทั้งหลายในช่วงท้ายภาคแบบนี้นะแต่ผมว่านะครับ เอ ไอ เกมรับของมาลดินี่ใบนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเบอร์ต้นๆของเกมอยู่เลยครับมันยังเก่งอยู่เลยมันยังใช้ได้ดีอยู่เลยคือมันเป็นการ์ดที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับมันเก่งจริงๆแล้วถ้าเทียบกับตัวจริงเนี่ยผมว่าตัวจริงมันก็เก่งมากๆจริงๆนะครับเปาโลมาลดินี่เนี่ยนะแล้วก็คู่หูของน้ำเมาเลยนะครับราฟาเอลวาราน Flashback ครับผมนี่ก็เก่งมากๆอีกคนนึงนะครับยืนตำแหน่งดีนะครับขายาวตัวสูงนะครับลูกกลางอากาศนี่ไว้ใจได้เลยยิ่งตอนช่วงออกมาใหม่ๆเนี่ยผมว่าผมเจอบ่อยมากๆเลยนะถึงราคา เอส บี ซี วาราน Flashback ใบนี้เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยนะครับมันจะดูแพงมากๆเลยนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันก็เป็นหนึ่งใน เอส บี ซี ที่คุ้มค่าที่สุดในเกมใบหนึ่งเลยนะครับคือถึงราคามันจะแพงก็ตามนะครับแต่ถ้าเทียบกับการใช้งานแล้วเนี่ยแล้วก็ความเก่งของมันแล้วเนี่ยคือมันใช้งานได้นานมากๆนะครับแล้วก็มันเก่งมากๆจริงๆนะสำหรับวารานใบนี้เนี่ยนะครับถัดมาเนี่ยเรามาดูกันที่มิดฟิลด์กันบ้างนะครับคนแรกเลยนะผมให้เลยนะครับชูอาเมนี่ Team of the Season ครับผมคือในตอนที่ได้ใช้ครั้งแรกเนี่ยผมว้าวมากๆเลยนะจากที่ผมเนี่ยเคยได้ลองใช้วีเอร่ามาแล้วเนี่ยผมเนี่ยรู้สึกขัดใจกับจังหวะการจ่ายบอลหรือว่าการพลิกตัวของวีเอร่านะครับแต่ว่าพอได้ลองชูอาเมนี่ใบนี้แล้วเนี่ยโลกเปลี่ยนเลยนะครบเครื่องมากๆนะครับตัวใหญ่แข็งนะครับพลิกตัวก็ไม่ช้าด้วยจ่ายบอลก็ดีนะครับยิงก็ได้อีกต่างหากคือสำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่าชูอาเมนี่ใบนี้เก่งแบบเก่งจริงจังเลยนะครับราคาก็จับต้องได้ด้วยนะ แล้วก็กองกลางอีกคนนึงนะครับที่ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยชอบหรือว่าเคยหัวร้อนกับมันมาก่อนแล้วนะครับต้องไงนี่เลยครับผมแมเตโอเกนดูซี่ Winter Wild Card ครับผมคือมันเก่งจนน่ารำคาญเลยอะวิ่งขึ้นลงไม่มีหมดนะครับจังหวะการเข้าปะทะหรือจังหวะการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะจ่ายบอลก็ได้นะครับวิ่งก็เร็วแข็งแกร่งอีกต่างหากคือในยุคที่การ์ดเกนดูซี่ใบนี้มันเพิ่งถูกปล่อยออกมาใหม่ๆเนี่ยนะผมว่าเกนดูซี่ใบนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในกองกลางที่เก่งแล้วก็คุ้มค่าที่สุดในภาคนี้เลยนะครับแล้วก็กองกลางอีกคนนึงนะครับที่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเก่งจนน่ารำคาญเหมือนกันนะก็คือลูคัสปาเกต้านะครับตัวที่มันเป็น Team of the Season นะนะจริงๆเนี่ยผมอยากจะเลือกเป็นตัว FUT Birthday ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตอนที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยมันเก่งเวอร์มากๆเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่เคยได้ลองใช้ตัวนั้นนะครับก็เลยอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะแต่ว่าพอมีโอกาสได้ลองใช้ตัว Team of the Season แล้วเนี่ยผมว่ามันเก่งมากๆเลยนะครับมันครบเครื่องนะเกมรับเกมรุกอะไรพวกนี้ดีหมดเลยจังหวะยิงไกลก็ดีนะครับจ่ายบอลก็โกงดักบอลก็เก่งนะครับเข้าปะทะก็แน่นด้วยคือถ้าเทียบกับกองกลางหลายๆตัวที่ผมเคยเล่นมาจากในภาคที่แล้วหรือในภาคนี้ในตอนต้นภาคอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยปาเกต้าใบนี้คือเป็นแบบตัว top ๆเลยนะที่ผมเคยได้ลองใช้นะครับมันดีมากๆจริงๆแล้วก็มาดูกันที่ตัวรุกกันบ้างนะครับเราเริ่มจากปีกขวากันก่อนเลยนะผมให้คนนี้ครับผมแกเรตเบล End of an Era ครับผมว่า อี เอ เนี่ยทำเบลใบนี้มาได้เก่งครบเครื่องเลยนะบวกกับว่ามันเป็นการ์ดที่ทำออกมาเพื่อเป็นเกียรติให้กับตัวของแกเรตเบลที่ประกาศอำลาสโมสรอย่างเรอัลมาดริดไปด้วยนะครับมันก็เลยทำให้การ์ดใบนี้เนี่ยมันดูมีคุณค่าในมุมของฟุตบอลนะครับแล้วมันดันเก่งมากอีกต่างหากนะมันก็เลยเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่ทางทีมงานเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างประทับใจเลยนะเก่งแบบเก่งครบเครื่องจริงๆนะครับแล้วก็มากันที่ปีกซ้ายกันบ้างนะเนม่าการ์ดทองเท่านั้นครับผมคือถ้าใครเนี่ยที่ติดตามช่องผมมาตั้งแต่ช่วงต้นภาคแล้วเนี่ยนะก็จะเห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมจะใช้เนม่าบ่อยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดทองหรือ flashback ก็ตามนะจนช่วงหลังๆเนี่ยที่มันมีการ์ดพิเศษออกมาราคาแพงๆนะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ใช้นะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยในภาคนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นภาคที่ใช้เนม่าเล่นสนุกมากๆเลยในช่วงต้นภาคถึงกลางภาคเนี่ยเนม่าการ์ดทองใบนี้เนี่ยนะครับมันคือตัวแบกประจำทีมผมเลยนะเพราะอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าผมเนี่ยจะจัดทีมที่ประทับใจในภาคนี้เนี่ยนะยังไงเนี่ยก็ต้องมีเนม่าการ์ดทองใบนี้ติดทีมมาไว้แน่นอนครับผมแล้วก็คนสุดท้ายเลยนะครับที่ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยคงทั้งเคยชอบแล้วก็เคยเกลียดเคยหัวร้อนกับการ์ดใบนี้กันมาแล้วนะครับคาริมเบนเซม่า flashback ครับผมคือมันเก่งจนไม่รู้จะเก่งยังไงแล้วนะครับในช่วงต้นๆที่ อี เอ เนี่ยปล่อยการ์ดใบนี้ออกมานะ เอ ไอ เกมรุกเนี่ยเวอร์มากนะครับวิ่งหาช่องยืนตำแหน่งดีมากๆเลยยิงก็คมพลิกตัวก็ไวนะครับจังหวะออกบอลอะไรแบบนี้ก็ดีนะผมเนี่ยจำได้เลยนะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ไม่ว่าจะเล่นใน Rivals หรือว่า FUT Champion ก็ตามเนี่ยเจอมันทุกเกมนะครับแล้วผมเนี่ยก็ใช้มันด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่มีเกือบทุกทีมจริงๆนะครับในช่วงนั้นเนี่ยแล้วผมว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมี เอส บี ซี กองหน้าคนอื่นๆออกมายังไงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่มี เอส บี ซี กองหน้าใบไหนที่มันจะประทับใจผมได้เท่าเบนเซม่าใบนี้แล้วจริงๆนะครับเจอแทบทุกทีมจริงๆในช่วงนั้นนะนะ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นในภาคนี้เนี่ยที่ผมเนี่ยประทับใจมากๆเลยนะ คือบางใบเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การ์ดที่เก่งมากๆสำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับหรือว่าการ์ดบางใบเนี่ยในตอนท้ายภาคแบบนี้เนี่ยมันคือ fodder ดีๆนี่เองนะครับเอาไว้ย่อยอย่างเดียวเลยนะ แต่ว่าในช่วงเวลาของมันในช่วงที่การ์ดพวกนี้เพิ่งถูกปล่อยออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับผมเนี่ยกล้าพูดเลยนะว่ามันเก่งกันทุกคนครับผมพูดจริงๆ แล้วก็ส่วนเพื่อนๆเนี่ยถ้ามี สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ประทับใจในภาคนี้เป็นใครการ์ดอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยลองมาคอมเมนต์แชร์กันเอาไว้ได้เลยนะเผื่อว่าเราเนี่ยจะใจตรงกันนะครับแล้วผมเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะ ขอบคุณทุกคนอีกทีนึงนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีครับ